แล้วแบ่งมาท้อกันเร็วๆช่วยกันปา
ปาเลยเดี๋ยวกูรอทิมให้
โอเคโอเค เพิ่งขึ้นนี่หลังนี้
ใช่มันเพิ่งขึ้นมันเพิ่งมา
โอเค
ไอที่มัน รถปะ ติดโปรเทคปะ
ไม่ติดติด
ไม่ติดเขา ไอ้ไอ้มันขยับแล้วด้านบนมันขยับแล้ว แล้วคุณยืนกดดันมันอยู่ ถ้ามันมีปืนที่หาเก่งเลยนะ เข้าไปเข้าไปเข้าไปมันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
ระเบิดปลาไปแล้วปลาเผาแล้วทั้งสองอ่ะ
เฮ้ยมันมีธนูมันมีธนูปาขึ้นชั้นสองไป
นี่
เออ
เผาแม่งเลย
ไม่รอดหรอกมันโดนไฟเผาแล้ว
เผาแม่งเลย แต่ว่า
มันยังอยู่มันยังอยู่เว้ย ขึ้นไปแทงมันมันธนูมันไม่รอดหรอกเฮ้ยมันมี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 ไอ้นี่มันมีประตู ไอ้โอ้มันมีประตูหมดยังมันพร้อมมึงอะ
ยังยังยัง เฮ้ยเหี้ยติด
โต๊ะมันแตกแล้วโต๊ะมันแตกแล้ว มันตายแล้ว
อ๋อ
โอ้มันทำประตูสองชั้นว่ะ เฮ้ยมันยังไม่ตายไอ้โอ้มันลุกมันเปิดมันลงมามันลงมา
นี่ไง
นี่ไงมันหนีมันหนีมันหนีอย่าให้มันหนี
เซบาล
โอ้เซวาลู
ู
ซัมบอเซวาลู เซวาลู มึงจะไปไหนมันคว้าธนูอ่ะมันคว้าธนูอ่ะ
หันมาดิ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 นั่นแหละหันมาหันมา
เออเออ
หันมา
ยกมือยอมแพ้ซะยกมือยอมแพ้ซะ เซวาลู โอ้ยไม่มีอะไรเลยมี
เก็บเก็บเก็บไป
ไม่มีเลย เฮ้ย ไปข้างบนข้างบน
มีคนนะ
ใช่ใช่ หายไม่ชื่อหายอะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ขึ้นไม่ได้ ชีพอยู่นี่เปิดประตูละ
เปิดประตูเปิดประตู
ไม่ตายไม่ตายซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย
ล้อมอยู่ เยอะอยู่
ล้ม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 
ตายปะ
ล้ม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 
ดาวดาวแล้วดาวแล้ว
ตัวอีกตัวอีกตัวอีกตัว ลูกซองตัวลูกซอง
เฮ้ยโอมไม่ไม่น่ายิงมันตายเปิดประตูมา เดี๋ยวเผาให้เดี๋ยวเผาให้ ล็อกล็อกหน้าประตูไว้ ไอโอมไอโอมเก็บเก็บ ล็อกหน้าประตูไว้
เกิดแล้วเกิดแล้วสองตัวนะ
นะฮะ
หมดแล้ว เดี๋ยวพี่ล็อกฝั่ง ล็อกซ้ายให้เดี๋ยวมันก็ไปล็อกเดียว
ขวาแทรกขวาแทรก
มันยังอยู่ในบ้านนะ
อ่าอ่าอยู่ว่า
ล็อกไฟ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  มานะ
เข้าไปเขานะ
เดี๋ยวพี่ เจ็บแล้วซ้อนหน่อย ตาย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 
ทำลายเตียง
เจ็บเตียงเจ็บเตียง
เคลียร์เตียงเคลียร์เตียง
เตียงแตกยัง
แต่ละ
เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา มันรื้อบ้านด้วยไม่ให้เราขึ้นด้วย อ่ะอย่าอย่าลงนะอย่าลงนะลงแล้วขึ้นไม่ได้
อย่าลงนะ
โอมี Molotov อยู่ใช่ป่ะที่ตัว
ใช่
ให้โอมเอารถมาทิ้งให้เรา
ฮะ
เนี่ยรถมาทิ้งตรงนี้นะ
เกี่ยวรถเหรอ
ที่ใครยิงปืน
พวกเราพี่ ในโอมเอารถมาวางให้กูตรงนี้เดี๋ยวพี่
อ๋อ
เฮ้ยช่วยผมด้วยกระสุนผมหมดมันไหลต่อยผม
ฮะ
ลูกผมหมด
วางแล้ววางแล้ว
Let's go
เฮ้ยเขาอยู่ข้างหน้าว่ะข้างหน้าว่ะ
อย่าพะอย่าพะ
ผมมีปลาสองพันตัวเดียววะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าซ้ายซ้ายมือวิ่งอยู่นะ จุบมันเด้จุบมันเด้
ปืนทำไมเขาแรงที่มาเลย
จุบมันเด้
เนี่ย
เพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเองเพื่อน ไปไหน
เออได้จริงด้วย
อ่าลุกขึ้นมาไปไปดิไปไปกลับบ้านไปกลับบ้านไป
เอาไว้ก่อน ตาย ตอยตอย
อะไรกันเนี่ยให้กลับบ้านแล้วให้กลับบ้าน
มีเสียงเอ้ย
เกิดแล้วมันเกิดแล้วมันลุกแล้วมันลุกแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเตียงอยู่นี่เตียงอยู่นี่
ลงแล้ว
ไอ้
ยิงชุบยิงชุบนี่
ไปเฮ้ยนู่นนู่นคนคนวิ่งอยู่หน้าบ้านมันวิ่งอยู่หน้าบ้านมัน
ของแบกเต็มตัวเลยลุยก็ลุย
มันเก็บหญ้าอยู่เร็ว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  เห็นเปล่าเห็นเปล่าหน้าประตูใหญ่เลยอ่ะ
เข้าไปแล้วมั้ง
วิ่งเข้าบ้านไปแล้ววิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
บ้านไฟไหม้
แตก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 
อ๋อบ้านเดิมรถถังเนี่ย
ก็บ้านเดิมไงเจ้าของบ้านมา
บ้านเดิมนี้ ไปไหนหรอวะวิ่งอยู่ในบ้านเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย
ผมว่าไม่ขึ้นรถถัง
เออมันอยู่ในรถถังเปล่า ใช่มันอยู่ในรถถังใช่ไหม
ใช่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 
ถอยมาถอยมาถอยออกมา
ล้ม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 หลังหลังหลัง tower หลัง tower เอ้ยไม่ล้ม หลัง tower หลัง tower
เจ็บเจ็บเจ็บหนักเลย
รถถังเหรอ
น่าจะขึ้นรถถัง
ไม่ล้มไม่ล้ม
ต้องระเบิดว่ะ ระเบิดที่บ้านเรามีเยอะมากเลยที่เก็บมาจากบ้านมันทีแรกอะ แป๊บนึง
เอาเอาที่พี่ไปก็ได้ พี่เดี๋ยวพี่อยู่กับพี่แซม
แล้วออกแล้ว ตายปะ
ล้มล้มล้มมันล้มละ
เออ เหี้ยไม่ตายอยู่มาเบะแล้วปืนแม่งไม่ตาย ขอชุบแล้วกัน
เปลี่ยนร่างเลยมึงอะ
เนี่ย
บอกให้มึงออกมึงไม่ออกใช่ไหม
หมดแล้วเหรอ
นี่ไงโอมมานี่ มันมีบ้านอยู่ตรงนี้ข้างบน เก็บของเหรอเราอะ
ไม่มีระเบิดไม่มีแล้ว
นั่นแน่
ไหน
หนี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  ชอบจังเลยคนไม่มีทางสู้เนี่ย ที่สุดของกูแล้วการยิง การยิงคนไม่มีทางสู้เนี่ยฮะ
ถังแตกแล้ว ไม่มีที่หลบภัยแล้วที
มันมีรถกระบะพร้อมน้ำมัน
รถถังไม่มีของ
จุดเป็นแจ็คดังเช็ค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 กันเลยวะ
เกิดเหรอไอ้หนุ่ม
ระเบิดเด้อใช้ระเบิดข้างตีน โอ้
แล้วมึงปาอะไร
เรา
ปาอะไรมันปา ปลาว่า
เอาหรอ แล้วมันปาออกมาได้ไง
นี่ไงของมันชอบไอ้นี้ไงใช้ ปืนน่ะ
เนี่ย เอฟ โฟร์ มึงก็ไม่ต้องคราฟแล้ว <laughs> กูไม่ต้องคราฟให้แล้วนะ
ว้ายกลับบ้าน
จบภารกิจ ซอเลตไหมล่ะ
โอ้ยเพื่อนผมจะแตก ช่วยผมด้วย ผมโดนลุมสามหนึ่ง
เราเพื่อนโดนล้มเพื่อนโดนล้ม
แล้วผมกำลังล่อมันกลับไปทางบ้านเราอยู่
ผมรอรับผมรอรับที่หน้าเนินอยู่
โอเค เห็นปะ นี่ไงนี่ไงตรงผม
วิ่งอยู่ ไปได้แล้วเห็นตัวหนึ่ง
เอามันดิเอามันดิ มันสามกูมันสามกูอยู่
เจ็บโอ้โหเจ็บปะวะ
เอามันหลังแดง
ไม่เกี่ยวกันดิ
เออไปแล้ว
สวย
ล้ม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 
เอ๊ะ
พี่เราไปชุบแต่ชัย
โอ้โหเฮีย เยอะเลยนะ
หนาปึ๊กเลยกูบอกเลย
ตายตายตายรูทแม่งเลย
มียามาป่ะดิว
โว้ตะแมวบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้าน
โอ้ตะแมวของเต็มเลย
รู้แล้วรู้เสร็จแล้วกลับบ้านบ้านเราโดนล่อซื้อแล้วไปเราถอยเท้า
มา มาตัวเดียวเองเหรอ
เอาไปเก็บ
เอามันได้ปะ ไม่ได้ก็ย้าย
เฮ้ย แต่แม่
ล้มปะ
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มมา
ดันนะผมดันนะ
คุณอยู่ไหนเนี่ย อ๋อข้างหน้าเหรอ
ผมยิงมันอยู่เมื่อกี้
เอาเอา
หนีขึ้นไปแล้วหนีขึ้นไปแล้ว โอ้โหหน้าล้มมากใช้เบเกอร์สุนแดงนะล้ม
รถถังใครพี่
ถามพี่ถามพี่
รถถังพี่แจมเหรอ
เออ
ยิงอ่ะโอ้พี
ไฟไหม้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 
่พี่แจมพี่ พี่แจมพี่
ลงลงถอดกระสุนเก็บ
ตบมันไปพี่ เอาไปพี่ขับไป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 แล้วถอดเก็บพี่
ลงถอดกระสุน เก็บ
พี่อยากเข้าไปในค่ายระวังไอ้ตัวในค่ายยิงพี่
ส่วนไม่มีอะใช่
แซมพี่เขาพี่เข้าไปในค่ายเหรอระวังนะ
มันมีหลัง
ไป
แนวเดียวกันเลยมีอีกหลังหนึ่ง หันหน้าเข้าบ้านมันซ้ายมือเขาเดียวกันเลย
บ้านคนเหรอ
บ้านหน้าโยมระวัง
ไอ้ดอกมันจะลงใกล้บ้านคน มี
แตก
บ้านหน้า
ป้อมไหม
ว่าบ้านหน้า
มีป้อม
ถ้าไม่มีป้อมเล่นได้เลยนะ
มีป้อม
มี
ป้อมอะไรอ่ะ
ป้อมปืน ตายปะ
ตายตายตาย
เอ เอ็ม จีฟ้าว่ะ
แล้วไหนต่อวะ ห้องไหนต่อนะ ตั้งไฟแม่งก่อน มันห้องแค่เหลือปะ
มาเดี๋ยวพี่เล่นให้
อุ้ยเหี้ยตกใจ
มันเอาปืนนี้มันเอาปืนนั้น
มันเกิดบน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 
เอา ปืนกลับมายิงเราเว้ยปืนเนี้ยขอบคุณ
เฮียบุลูกบุ๋งเหรอ
เออ ของลูก ล็อกไว้ล็อกไว้
ป้อมปืนมันแตกยัง
เกิดอะ
เจนเจนมันพังแล้วพี่เจนมันพังแล้ว
ป้อง เออ ไม่งล็อกอยู่ สวยแซมหมูแตก แตกหมดอะมึงจะอยู่ยังไง หน่อยมึงจะอยู่ไง
วันนี้ดม
ป่าไฟเผา ถูกคนใช่ไหมเผา ตรงไหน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 ได้ เฮ้ย จะใช้ไอ้จับแล้ว เฮ้ยมัน ไม่มีที่หลบแล้วมันละ ดับเบิลแม่ง เผาปืนนะเผาปืนเผาเลยเผา เผาธงไหม ไม่ดีแพ้ด้วย เฮีย วิ่งมาดูแล้ว
เฮ้ยโอ้โหใคร
นี่ไงโอ้ยเฮียไฟบ้า
มึงมายืนบังกูทำไมเนี่ย ก็ตายคู่หรอก
เผาไปเผาไป
โอ้
เออเผาไป
ยเผาตัวเอง
เดินทางครับ
แล้วเผาปืนปืนเนี่ย
ฮะ
อืม
ผมจะระเบิดตรงกล่องตรงขาพี่ อืมสวย มันมา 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 มันมาหน้าบ้านไอ้โอม
ฮะ
มันจะกลับมาเอาของหน้าบ้านเร็วมันอยู่หน้าบ้าน
เหรอ
เออ มันจอดรถหน้าบ้านแช่งเมื่อกี้เลย
ปืนแล้ว
ตายละตายไปละตายไปละ
ใช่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  ไปปะ ไป ขี่ไปได้หรอ
ได้
ล้ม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  มึงใช่ไหมหืม จะระเบิดรถมันนะ โอ้สามสี่ ครั้งแน่นอน หมดสิทธิ์กอดตัวสร้างร่างตัวมึงอะ
นั่นนะยิงธนูอีกละ
หน่วยเหนือมาแล้วหน่วยเหนือมาแล้วเดี๋ยวผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่งไล่ตุ่นกูทันแล้วเนี่ย
บ้าน
บ้าบ้าบ้าอุ้ยอุ้ยเอาขวานฟัน
นี่ไงบ้าน
มันไม่เอาเกินไปอ่ะ ไอ้ผมให้อีเทอร์ตะแววไปประมาณสองพันไอ้ประมาณเก้าร้อยแปดเก้าร้อยบ้างให้บุ๊กผมสองสองเล่มอ่ะ
จัด เพื่อนกูมาแล้ว มาดิมาดิ ล้มไปหนึ่ง
รู้จักกระสุนแดงไว้ดู
ล้มไปสอง
รู้จักกระสุนแดงไว้หนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองไอ้ลูกนี้หน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปชุบชุบชุบ
อย่าอย่าอย่าพี่ดิวอย่าเข้าไปเดี๋ยวแตก
เอ้า
อ๋อลองลอง
มันไม่ระเบิดเหรอใช่
อะไรอ่ะ
อ๋อมันระเบิดแปะเหรอ อ๋อมันปะมันปาแล้วหนึบมันปาแล้วหนึบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ชุบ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 เตรียมยิงชุบชุบ
ชุบมันเด้ชุบมันเด้ชุบมันมาเด้ จะปาระเบิดแปะมาเลย
เอาติด
ติดตูด
ติดมาติดมา
ระเบิดติดตูด ระเบิดโคตรเกรียนใจ ไอ้ไอ้มันออกจากบ้านมันออกจากบ้านมา มันมาเด้ นี่แหละ
อ๋ออย่างนี้ต้องเลทแล้วล่ะ
นี่แหละ
ถ้าบ้านเดี๋ยวนี้
ไอ้สัตว์ใจระเบิดติดตูดมันวะ
รอรอรอเดี๋ยวผมเอาบ้องไปยิง ในบ้านสันเนี่ยบ้องนัดเดียวหัก
โอ้ยไม่ต้องมองแล้วดิกูปาปิดประตูเลย โอ้แดงแดงแดงไม่แตกไม่ดู ขอยิงหัวหน่อยดูขอยิงหัวหน่อยไปไหน ไปไหนยังไปไหน เอ็งจะไปไหนวิ่งหนีข้าทำไม โอ้ยโหมันหนีมันหนีเขาหอกมันหนีเขาหอก มันอีกห้องมาใช้
ขึ้นไปข้างบน
ระเบิดแม่งโคตรเกลียร์
skin นี้สวยว่ะ
โอ้ยที่ระเบิดไปไหน
ว้าวปั๊บ ลงกลางบ้านพอดี ถือว่ายิงได้สวย
โอ้โหไม่ตกว่ะ
สูงอีกหน่อย สูงอีกนิด
ผมทำบล็อกกันระเบิดด้วยวะ
ใช้คือแล้วคิวไอ้อ๋อ
ไอ้เหี้ยชอบเสียง อาร์พี จี ว่ะใกล้ๆเลย
อะไรนะโอม
ใช้คือ skin
ใช้ยังไง
แบบไทเกอร์ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวของมันลอยเราขึ้นไปเอาของได้
เออ
ไทเกอร์
ต้องยิงตรงบันได ต้องยิงฟาวนี้ตรงบันไดแต่บันไดมันจะแตกด้วยหรือเปล่า
ยิงให้แตกหมดไม่สนลูกใคร
เยอะ
มีของอยู่กระจึงนึง ยิงให้แตกไปเลยเก็บได้
ยิง สร้างฟาวที่เฉย
มีปุ๋ยนิดนึง ไม้เอาหน่อย
เ
ทองเอาหน่อยอันนี้เอาหน่อย
เบอร์
ลยซิง
อันนี้ เอาปุ๋ย ไม้
พูดเลย
ในบ้างนุ่ม
ไม้
บริการรื้อบ้านให้แอดมินมาแล้วจ้า
มา เป็นไม้พันห้าได้อยู่
ก็ไม่น่าวิ่งมายิงเขานะตัวเอง
หนังสัตว์ ไม่เอา นี่เชือก
แบบนี้
ใครยิงวะ
โอ้โห
พอละบ้าง
เอา เฮ้ยไม่มันกวาดพักโอ้โหมัน ไออะไรนะไอโอม
เดี๋ยวเรื่อง
เราแก๊กไปนะ
ใช่ยิงธงมันออกไป
เรามันแก๊งฮามาสใช่ไหมโอม
ใช้ ยิงถึงยิงกำแพงมันถึง
ว่า เพราะมันยิงถึงอยู่แล้ว ต้องมันต้องแบบสี่คันแล้วยิงซ้อนๆกันแบบยิงพร้อมกันอะต้ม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  เพราะมันจะยิงลูกแรกแตกก่อนยังไงมันจะต้องเหลือเหลือลูกสามลูกสี่เข้าไปถึงกำแพง
อ๋อแสดงมันบั๊กภาพใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
โอ้ยเยี่ยมมันเอารถถังออกมา
เฮ้ยมาสู้อ่ะมาสู้อ่ะ
เฮ้ยมันเอารถถังมาสู้อ่ะใช้ มันควักรถถังออกมาขู่มันบอกบ้านกูก็มีเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันมาตั้งความใส่กูแล้ว โอ้ย สูงไปไอ้หนุ่มต่ำกว่านี้หน่อย
ใช่เหรอ
อืม
จริงๆมันแต่แม่ของลูกหมด
สูงอีกเพื่อน สูงอีก โอ้ยยิงตกข้างหน้าไอ้หนุ่มสูงอีก
ไม่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยมันตกมันยิงตกข้างหน้าเลยนี่
เกือบเกือบ
World of Tank รู้จักป่ะ World of Tank อะ โยกหลบโยกหลบด้วยกูอะเออเออ โอ้โห ปั่นประสาทสัตว์ เออหนีไป แช่ โอ้ เหี้ยโคตรเอา โอ้ยรถถังกูจะแตกรถถังกูจะแตก อ่าวัดระยะดิวัดระยะไป เออโอ้ ไม่นะ ไปทีมฉันโดนยิง ฉันโดนยิง รถถังฉันพังแล้วเบเด เบเดรถถังฉันพัง เออ